สวัสดีค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์ไทยนะคะ วันนี้วันที่ สิบห้า เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ หลังจากที่เราดูแลน้องนก แล้วก็ดูแลลูกๆนะคะ ก่อนที่จะไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในช่วงเที่ยงนะคะ เราก็จะมาขายกวักมรกตก่อนค่ะ วันนี้เราจะตัดก้านสดขายนะคะ เอาก้านไหนดี มาดูกระถางนี้ก่อนนะ กระถางนี้นะคะ เป็นกระถางที่เราใช้วิธีการเร่งยอดใหม่นะคะ ด้วยการเฉือนโคนต้น ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเฉือนตรงนี้นะทุกคน ตอนนั้นเขายังไม่มีต้นลูกต้นนี้ใช่ไหมคะ เขายังมีลักษณะเป็น ใบหุ้มก้านอย่างนี้นะคะ เขาไม่เรียกใบหุ้มก้านสิ เป็นที่หุ้มก้านนะคะ หรือว่าใบเลี้ยงที่อยู่บริเวณโคนต้นเนี่ยนะคะ เราก็ใช้วิธีการเฉือนหลังจากนั้นก็มีต้นลูกขึ้นมาแบบนี้นะคะ วิธีการนี้นะคะจะทำให้ต้นลูกโตเร็วมากเลยทุกคน แบบว่าไม่ต้องรอนาน เราจะเฉือนก้านนี้ก้านแรกแล้วกันนะคะ เฉือนขายนะทุกคน ถ้าเพื่อนไม่ซื้อเราก็จะเอาไปชำน้ำนะ ก้านนี้ก้านที่หนึ่งนะคะ ใครสนใจเราแบ่งปันในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ สองร้อยห้าสิบ บาทรวมส่ง อันนี้ต้นลูกเขานะคะ อันนี้ก้านแม่เขาค่ะ เอาไปเสียบชำดินในกระถางแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะชำน้ำก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะชำลงกระถางนี้แล้วกันนะคะ ถ้าเพื่อนสนใจเราก็จะถอนขายให้ แต่ถ้าเพื่อนเอ่อยังไม่สนใจนะคะ เราก็จะฝากไว้แบบนี้ค่ะ ที่บ้านเราปลูกกวักมรกตเราไม่ค่อยคิดเยอะเท่าไหร่นะ เนี่ยเราก็ปลูกแบบนี้ค่ะทุกคน อันนี้ก้านที่หนึ่ง และก้านที่สองนะคะ คือก้านเล็กก้านนี้นะ เวลาที่เหมาะในการเฉือนกวักมรกตก็คือเวลาว่างค่ะทุกคน ว่างตอนไหนก็เฉือนได้เลยค่ะ ยกเว้นเราไม่ว่าง <laughs> ก้านนี้นะคะ ใครรับนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะ แต่ถ้าเพื่อนยังไม่รับเราก็จะเสียบไว้แบบนี้นะ แต่ถ้าเพื่อนรับเราก็จะ ขายให้เลย ส่วนก้านนี้นะคะเป็นก้าน หลุดด่างนะทุกคน เขามีเชื้อด่างแน่นอน เห็นไหมคะ ใครสนใจก้านนี้นะ ขายให้ในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบบาทรวมส่ง ก็จะเหลือแค่ก้านนี้ก้านเดียวนะ แต่ก้านนี้เราเฉือนโคนต้นเรียบร้อยนะคะ มีลูกโตเร็วแน่นอน ก้านนี้นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาท ถ้าเพื่อนรับก็ ขายได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอนะคะ ยกเว้นว่าเพื่อนยังไม่รับเราก็จะชำไว้ก่อนนะ มาที่ กระถางนี้นะคะ ข้อดีของการเฉือนโคนต้นนะทุกคน ก็จะช่วยทำให้กวักมรกตนะคะ เห็นไหมคะทุกคน เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะ ก้านนี้เราเฉือนโคนต้นตอนที่มีกาบใบนะคะ เพื่อกระตุ้นให้เขามีต้นลูกโตเร็ว แต่ก้านนี้ค่ะทุกคนเนี่ย ก้านนี้ไม่รู้เราลืมได้ไงนะ นี่เราไม่ได้เฉือนโคนต้นเลยอะ ไม่มีรอยเฉือนเลยนะคะ ทุกคนดูลูกเขานะคะ ลูกเขา จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ต้นเล็กๆ และโตช้าด้วยนะทุกคน เนี่ยแบบนี้เนี่ย ขึ้นมาก็จริงแต่โตช้ามากๆ แต่ถ้าเรากระตุ้นเขานะคะ เขาจะโตเร็ว เนี่ยแบบเนี้ยเขาจะแทงยอด ขึ้นเร็วมากนะ ส่วนเรื่องวัสดุปลูกนะคะ เราก็ใช้ดินปลูกบ้านๆนี่แหละค่ะ หน้าดินทั่วๆไปนะคะ อันนี้เราโรยด้วยดิน แกลบขี้ไก่ที่เราไปขูดเอาในเล้าไก่นะคะ เอามาโรยสามเดือนครั้งค่ะ โรยบางๆจะเป็นการกระตุ้นให้กวักมรกต ใบแข็งแรงก้านแข็งแรงใบใหญ่ใบโตนะคะ วันนี้เราจะตัดก้านนี้ขายนะ นอกจากจะช่วยทำให้ต้นลูกโตเร็วนะคะ การเฉือนโคนต้นเนี่ย ก็ช่วยทำให้แผลที่เราเฉือนค่ะทุกคน หรือว่าเรายังไม่เฉือน เราจะรอให้เพื่อนดูว่าเขาจะมี อ่า เขาจะมี อ่า รากโผล่ขึ้นมานะคะ หรือไม่อีกวิธีหนึ่งก็คือ เราสามารถที่จะ ตัดที่เหลือนะคะ ออกไปชำดิน แล้วก็จะทำให้ รากเขาโผล่ขึ้นมาเร็วค่ะทุกคน ป้องกัน การเน่านะคะ ได้มากเลยค่ะ จะตัดก้านไหนขายดี จริงๆต้นนี้เป็นต้นที่เราตั้งใจทำคลิปเพื่อทดลองให้เพื่อนๆดูนะคะว่าการเร่ง กวักมรกตให้เขาโตเร็วเนี่ย เราสามารถช่วยเขาได้ด้วยวิธีนี้นะ เป็นวิธีที่เราจะ ดูแลกวักมรกตนะคะ ให้ต้นลูกโตเร็วค่ะ แล้วเราก็ตัดเอาก้านแม่เขาเนี่ยไปชำน้ำนะคะ หรือว่าเอาไป ชำ ดินก็ได้นะ ก้านนี้เราไม่ได้เฉือนโคนต้น น่าจะเกิดจาก เราลืมนะทุกคน ส่วนกระถางนี้นะคะ เราจะเฉือนก้านนี้นะคะ ก้านนี้นะคะ ใครรับนะคะ หนึ่งร้อย สามสิบบาทรวมส่งให้ค่ะ ส่วนก้านนี้นะคะ ทีแรกเราตั้งใจว่าจะกระตุ้น ให้เขา แตกยอดขึ้นมาอีกใช่ไหมคะทุกคน อันนี้เป็นดอกเขานะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมียอด ปรากฏว่าเราเฉือนแรงไปค่ะทุกคนดู อันนี้คือการเฉือนแรงนะ เกินครึ่งเลยอะ แต่เนื่องจากว่า เราต้องการต้นลูกค่ะทุกคน เราจะยังไม่เฉือนออกนะ เนี่ยใบเขายังไม่แก่ แล้วก็เรายังไม่ได้ต้นลูกเขาเลยค่ะ อันนี้เป็นดอกนะ งั้นเราจะเก็บเขาไว้ก่อน วิธีการเก็บก็คือ หา วิธีการรักษาไม่ให้ต้นเขา หักออกมาค่ะทุกคน เนี่ยยังเหลืออยู่ ประมาณ สอง สองส่วนห้านะ เราตัดไปสาม เพราะว่าเรา มือหนักไปหน่อย แบบนี้เขาก็อยู่ได้นะทุกคน เดี๋ยวรอดูต้นลูกเขานะ รอดูต้นลูกที่เกิดจากเราเร่งยอดให้เขาโตเร็วนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะ อันนี้จะหาเชือกฟางมารัดไว้นะทุกคน เพราะว่าลมแรงมากแล้วเราก็เฉือนเยอะด้วย เวลาเฉือนเนี่ย เฉือนประมาณหนึ่งในสาม หนึ่งในสี่ หรือหนึ่งในห้านะทุกคนนะ ถ้าสองในสอง อ่า ถ้าเฉือนเกินครึ่งเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก้านเขาจะหัก แต่ที่ยังมีรอยที่ยังไม่หลุด เราก็เลยยังไม่เอาออกมานะคะ ส่วนกลุ่มนี้นะคะ เป็นกลุ่มที่เราไม่ได้เฉือนโคนต้นก่อนหน้านี้นะทุกคน มาดูว่าถ้าเราไม่เฉือนนะคะ กรณีที่เขามี ที่บริเวณหุ้มก้านนะคะ ใบหุ้มก้าน ตรงนี้นะ เขาจะมีลูกหรือไม่ ทุกคนดูนะ ถ้าเราไม่เฉือนฝั่งนี้ใช่ไหม เนี่ย เขาไม่มีลูกเลยนะทุกคนเนี่ย ทุกคนดู เขาไม่มีลูกเลยนะ เนี่ย ก็จะทำให้เราเสียเวลาเปล่านะคะ แทนที่เราจะได้ต้นลูกเขาใช่ไหมคะทุกคน ก้านนี้เหมือนกันค่ะ นี่ก็ไม่มี ถึงแม้จะมีก็จะมีเป็นลักษณะเป็นต้นเล็กๆ แล้วก็โตช้า ดังนั้นการเฉือนนะคะ ก้านนี้เนี่ยเราเฉือนตอนที่เขาไม่มีที่หุ้มแล้วนะ อันนี้ก็คือเฉือนเพื่อที่จะเอาไปชำดินเพื่อให้เขามีรากเร็วนะทุกคน ก็เป็นการป้องกันการเน่าแล้วก็ช่วยเร่งระยะเวลาไม่ต้องรอนานด้วยนะคะ เวลาเราไปชำ อ่ะ เปลี่ยนใจละ เฉือนให้หมดเพื่อที่จะตัดขายดีกว่า เพราะว่าก้านเขาสวย ก้านนี้นะคะ ใครสนใจนะ ขายให้ในราคา สองร้อยสี่สิบเก้า รวมส่งนะคะ สองร้อยสี่สิบเก้า รวมส่ง และก้านนี้ค่ะ เราก็จะตัดขาย ถ้าเพื่อนสนใจก็ทักไลน์มานะคะ แต่ถ้าเพื่อนยังไม่สนใจนะ เราก็จะชำเอาไว้ขายต่อไป นะคะทุกคน ก้านนี้นะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า ถ้ารวมสองก้านนี้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า รวมส่งนะคะ ก้านนี้ด่างน้อยนะ ใครรับ หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ตอนตัดเนี่ยสนุกมากๆเลยนะทุกคน ตัดขายตัดขายเนี่ย เนี่ยตัดขายแล้วแบบ สนุก บางทีเผลอตัดจนหมดกระถางแบบว่าเหลือแต่ตอ เหลืออยู่หนึ่งก้านนะคะทุกคน ฟอร์มสวยๆหายไปเลย ก้านนี้นะคะ ใครรับนะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทรวมส่งนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทรวมส่ง ตัดให้เห็นชัดๆเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้รู้ว่า เอ่อ กอเขาอยู่ หมายถึงว่ากอเดิมเขานะคะ เขาเป็นอย่างไรนะ เอ๊ะ เสียดายมากๆเราไม่ได้เฉือนโคนต้นเนาะ ตัดได้ทุกก้านเลยนะทุกคนเนี่ย <laughs> ก็จะเหลือก้านไหนไว้ใช่ไหม เหลือก้านนี้ไว้ อ่ะ อันนี้อยู่หน้าบ้านนะเนี่ย อ่ะ เหลือยังไงไว้ให้ฟอร์มสวยๆใช่ไหม ก็จะเหลือก้านนี้แหละ เพราะว่าก้านนี้เขายังอ่อนอยู่เนาะ เราจะตัดเฉพาะก้านแก่ขาย เพื่อนจะได้เอาไปชำ ได้ผลแบบไม่ต้องรอนานนะ โอ้ ก้านนี้สวยทุกคน ก้านนี้ขอ สามร้อยยี่สิบบาทรวมส่งนะคะ สามร้อยยี่สิบบาทรวมส่ง ก้านนี้ยังอ่อน น่าจะเป็นก้านนี้ที่ตัดได้ค่ะ ตัดก้านนี้นะทุกคนนะ ส่วนก้านอื่นเขายังอ่อนอยู่นะ เนี่ยเขายังอ่อนอยู่ ยังไม่ได้กลับบ้านหลังเก่าเลยทุกคน ตอนนี้ยังอยู่บ้านหลังใหม่อยู่นะ วันนี้มีเพื่อนสนใจ ว่านดอกทองนะคะ ก็ยังไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนดูเลยค่ะ เพราะว่าที่บ้านหลังนี้ยังไม่ได้เอาว่านดอกทองมานะ จะอยู่บ้านหลังเก่า ก้านนี้นะคะ ใครสนใจ สองสี่เก้ารวมส่งนะคะ โอเค กระถางนี้ก็จะเหลือก้านนี้ ก้านนี้ เหลือห้าก้านนะคะ เพราะว่าเขายังอ่อนอยู่นะ เดี๋ยวเราให้แก่มากกว่านี้เราก็จะทยอยทยอยตัดขายให้นะคะ และมาที่ก้านนี้กันค่ะ ก้านนี้ยอดใหม่ ยอดใหม่ที่ขึ้นมาแต่ละยอดเนี่ยด่าง สวยทุกยอดเลยนะทุกคน อันนี้คือยอดใหม่ ยอดใหม่ อันนี้ยอดใหม่ ทีนี้มาดู อ่า ก้านเก่า กระถางนี้นะคะ เกิดจากการชำ ชำก้านนะคะ ก้านที่หลุดด่างนะ เนี่ยก้านที่หลุดด่าง แล้วเขาก็ให้ลูกด่างสวยๆแบบนี้นะ วันนี้เราจะตัดก้านเก่าก่อน เพราะว่าก้าน ก้านใหม่ยอดใหม่ เรายังตัดไม่ได้ค่ะทุกคนก็ยังอ่อนอยู่นะคะ เนี่ยเขายังอ่อน เนี่ยยังอ่อนอยู่เลย เดี๋ยวรอก่อนนะ กระถางนี้นะคะจะชุ่มฉ่ำเพราะว่า อยู่ใต้แอร์ค่ะทุกคน น้ำยาแอร์ ไหลมา บริเวณจุดนี้ ตัดขายก้านนี้ก่อนละกันเนาะ ก้านนี้นะคะเป็นก้าน แม่พันธุ์เขานะคะ อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ ถ้าไปกับก้านอื่น หนึ่งร้อยค่ะ ส่วนก้านนี้นะคะ หนึ่งร้อย สามสิบบาทนะคะ เรามองไม่เห็นนะทุกคนว่ามีต้นลูกโผล่ขึ้นมา ปรากฏว่าเราเฉือน ยอดใหม่ <laughs> อ่ะไม่เป็นไร เฉือนยอดใหม่ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราใช้วิธีการกระตุ้นนะคะทุกคน แล้วเรามองไม่เห็นว่าเขามีต้นลูกด้านนี้ไง เวลาเราเฉือนเราจะเฉือนตรงข้ามใช่ไหม เพื่อให้มียอด นี่แหละ และก้านนี้นะคะ อันนี้ลูกเขานะคะทุกคน ก้านนี้ มาจากกระถางนี้นะ ใครสนใจก้านนี้เราแบ่งปันในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวมส่งนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวมส่ง แล้วก็ก้านนี้ หนึ่งร้อย บาท ถ้าก้านหลุดด่างก็ประมาณหนึ่งร้อย อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึงหนึ่งร้อย ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ก้านหลุดด่างนะ ส่วนยอดนี้แก่แล้วขายได้ทุกคน ก้านนี้นะคะ สองร้อย สามสิบบาทรวมส่งนะคะ วันนี้เราก็มา แบ่งปัน กวักมรกตนะคะ อันนี้เป็นโซน ที่เราปลูกไว้ ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างบ้านนะ มีอีกจุดหนึ่งที่เราปลูกไว้บริเวณข้างบ้านแล้วก็หลังบ้าน เดี๋ยวจะทำในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวมากเกินไป ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย